เครื่องฟอกอากาศเป็นอะไรที่สำคัญในชีวิตเจสซี่มากนะ เพราะว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปจริง ๆ เราไม่เห็นนะคะ เราไม่เห็นเจสซี่อยู่กับน้องแมวที่บ้านด้วย
ค่ะ
มันสำคัญมากๆเลย อยากจะบอกตอนนี้ลมแรงมากทุกคนเห็นผมเจสซี่ไหม
ลมแรงนะ
เครื่องสวยมากเหมือนที่เจสซี่บอกมันเป็นดีไซน์ที่เหมาะกับบ้านเหมาะกับคอนโดมากๆเลยแล้วก็มีโหมดอะไร
มีหมด
sleep mode ด้วย ก็คือเสียงจะเบามากๆเลยห้องนอนสำคัญมากนะทุกคน
เบามาก
เรากำลังหายใจอากาศในห้องนั้นถึง 8 ชั่วโมง ในการซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อให้อากาศที่ you หายใจ1ส่วน3ของชีวิต you อะเป็นอากาศที่ clean air fresh air นะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงเลย เราจะมีโปรโมชั่นลดถึง
ค่ะ
50%จาก 600 บาทต่อเดือนเหลือเพียง
ก็เหลือแค่ 310 บาทจ้า
310 บาทต่อเดือนนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองใช้จริงๆเพราะว่ามันมีคุณภาพจริงคือ
ค่ะ
number one ใน Korea แล้วเราก็อยากเป็น number one ในประเทศไทยด้วย ก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัว Coway ด้วยกันนะคะ